ในการใช้ชีวิตประจำวันอาจเป็นเรื่องยากที่จะจัดจานอาหารได้ทุกมื้อ ทำให้การจัดการเรื่องเบาหวานสำหรับใครบางคนอาจเป็นเรื่องยากและดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ พระเอกที่จะเข้ามาช่วยเรื่องนี้คือนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างความเป็นไปได้ให้เกิดขึ้น BIOS Life S หรือทางฝั่งอเมริกาเรียกว่า Balance เป็นผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรพิเศษที่เต็มไปด้วยวิตามินที่ถูกออกแบบมาเป็นสะพานเชื่อมในสิ่งที่คุณเป็นกับเป้าหมายเรื่องสุขภาพที่คุณต้องการ การทาน BIOS Life S ก่อนอาหารจะทำให้ได้รับไฟเบอร์ชั้นดีที่จะช่วยลดผลกระทบจากคาร์โบไฮเดรตที่จะเข้าสู่ร่างกาย ใยอาหารละลายน้ำได้จะก่อตัวเป็นชั้นเจลในกระเพาะอาหาร ที่จะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการลดความเร็วในการดูดซับน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย แต่ยังช่วยให้อิ่มได้นานขึ้นด้วย เพราะ BIOS Life S นี้ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดปกติ และไม่ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานแบบรถไฟเหาะหรือ roller coaster ซึ่งภาวะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และยิ่งไปกว่านั้น BIOS Life S ยังช่วยทำให้ระดับพลังงานในร่างกายคงที่ไปตลอดวัน ใยอาหารสูตรพิเศษของ BIOS Life S นี้มีไฟโตสเตอรอลซึ่งเป็นพืชธรรมชาติที่จะช่วยชะลอการดูดซับอาหารประเภทคอเลสเตอรอลที่จะส่งผลให้ร่างกายได้รับไขมันเข้าสู่กระแสเลือดในระดับที่ยังคงสุขภาพดี และสุดท้าย BIOS Life S ได้ถูกออกแบบให้ช่วยจัดการระบบย่อยอาหาร และแปรเปลี่ยนอาหารมาเป็นพลังงานได้ นวัตกรรมนี้จะช่วยให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น เรายังคงสามารถรับประทานอาหารได้ปกติและมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกัน ซึ่งการจัดการเรื่องการรับประทานอาหาร บวกกับการอดอาหารเป็นช่วง จะทำให้เราสามารถเอาชนะโรคเบาหวานได้ในที่สุด จะดีกว่าไหมถ้าไม่มีใครต้องทนทุกข์กับโรคเบาหวาน มาร่วมกันทำให้โรคเบาหวานหมดไปจากโลกนี้